เออร้องเพลงเพราะใช่ จึงบอกเฮ้ยทำไมร้องเพลงเสียงเพราะ นี่ถ้าไม่ไม่ไม่ติดว่าหัวเข่าไม่ดีจะเป็นเป็น ไอ้รุ่นนี้นี่แจ๋วเลย อ่า
น้องค่ะ
ทำไม
ให้ถ่ายรูปให้เขา
อ๋อ
น้องเขาจะชำนาญกว่าเรา
เนี่ยเนี่ยโบอยู่นั่นน่ะ
ไอโบอ่ะ
โบถ่ายรูปอยู่ ถ่ายรูปอยู่วิ่ง เต็มหัวเลยลูก
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปอยู่
ไปด้วยกัน ถ่ายได้เห็นข้างหลังอ่ะ
เอากระเป๋ามาก่อนนะ
ไปเอากระเป๋ามาพี่ให้พี่เต้ก่อนเร็ว
ไปกระเป๋า
แม่หมอตั้ม
พี่เดินตัดกล้องอ้อมบ้าง
ไม่ปัดไม่ปัด
ถ่ายรูปไหมคะเข้าไปเลยค่ะ
ยี่สิบ
รูปละยี่สิบรูปละยี่สิบ